เอ้าต้นไม้ที่ตัดมาให้หมดเลย หมดแล้ว ป๊าด ต้นไม้เต็มคันรถนะคะก็ให้ช่วงกลางวันนะน้องช้างก็ทานหมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งๆนะคะนี่ก็เป็นภารกิจประจำวันนะคะของบ้านสามสาววันนี้เรามาติดตามนะคะให้ครบ24ชั่วโมงกันเลยนะคะแม่ๆช่วงเช้าทำความสะอาดช่วงสายไปตัดกิ่งไม้นะเหลือหญ้าเพียงแค่ เชือกละหอบนะคะก็คืนนี้ไม่มีทานแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้ากันนะคะ เดี๋ยวให้น้องช้างทานรอระหว่างที่เราไปตัดหญ้านะวันนี้แม่ควานก็จะไป ถ่ายภาพนะคะให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้หลักของน้ำทิพย์น้ำค้างนะคะก็ทำความสะอาดแล้วเหลือหลักแม่ละอองดาวเดี๋ยวเราไปตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวจะค่ำกันนะเดี๋ยวแม่ดาวค่อยกลับมาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่แปลงหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะควาญจอยก็จะบุกเลยนะคะไม่ได้ซีเพราะว่าค่ำแล้วนะเดี๋ยวน้องช้างไม่มีอาหาร ต้นไม้ก็ทานหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหายกินมืดอีหลีนะ
เออ
เต็มขั้นรถแม่
เอา ไปวายจะไหนหนึ่งเรียน ไม่กินแล้วเนาะคือทำยังไง
ก็เดี๋ยวเราจะช่วยกันนะคะแม่ซี เพราะว่าค่ำแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะช่วยควานจอยตัดอีกแรงหนึ่งนะคะแต่นี่ก็อยากให้แม่ๆนะคะให้ได้เห็นบรรยากาศนะคะว่าเราสู้กันขนาดไหนนะกว่าน้องช้างนะคะในแต่ละวันถ้าเราไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้นะคะเราก็จะมุ่งหาอาหารให้น้องช้างนะคะแม่ๆ คือต้นหญ้านะคะยาวเกินไปเราก็จะตัดเอาเฉพาะ ยอดนะคะ เพราะว่าน้องช้างนะคะไม่ทานต้นนะคะมันแข็งเกินไป แต่ว่าหญ้านะคะแบบนี้กำลังทานสำหรับช้างนะคะไม่ใช่หญ้าอ่อนนะคะแม่ๆเป็นหญ้าที่แก่กำลังทานนะคะจะดีต่อสุขภาพน้องช้างแล้วก็โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ
เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะนะ ช้างพอดีกินดูต้นมันอวบ
ตัวแรก
ใช่ตอนแรก ก็จำนวน4 ไร่อ่ะ บอกแล้วว่าอยากได้เท่าแก่
เร่งมือเร่งมือนะคะ
งานเหมาไงงานเหมาไหม
ตอนนี้ทำงานเหมาแล้วนะคะ มืดแล้ว กะว่าคืนนี้พอทานแน่นอนนะคะ เมื่อยบ่ ตอนนี้นะคะย่าก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังนี่ โอ้ จักหน่วยล่ะ สีดำ อ้าวสีดำสีเขียว อ้าวเอาเจ้าสี
สีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินอ้าว ตาย ตาย โอ้ ใส่ได้บ่ล่ะบ่ได้ดอก ปาดสามสี โอ้ยแหงแต่ทุกข์แหงแต่ยากก็ซ้ำเติมกันเนาะน้ำค้าง เสียเงินใดล่ะมาซื้อเก็บขยะเก็บ ตัดขนายซะบ่ โอ้ย โอ้ย ออก แจ็คพอต
หนี้สินค่าหน้าต่างก็บ่ทันได้จ่าย กรงเหล็ก
โอ้ อันนี้ดี อันนี้จะบอกดีหรือไม่ดีเป็นน้ำค้าง ตะกร้าพัง3 ใบ ถ้าว่าแม่ดาวนี่ กงเหล็กกระจกเหล็ก
เออ
แพงกว่าตะกร้า10 เท่า
เออ
น้ำค้างเอ้ย
ซ้ำเติมดีเนาะน้ำค้างเอ้ยผลไม้ก็ไล่ไม่ค่อยได้
ไม่กวาดอีก หลักฐานพะยะค่ะ มื่นข่อยสิมีไม่กวาดกวาดบ่
ไม่กวาดนี่สู้ชีวิตตั้งแต่นางเขาโรงพยาบาล3 เดือนรอดชีวิตมา
ดูอ่ะดูไม่กวาด โอ้โห ไปตัดหญ้าแค่ไม่กี่ชั่วโมง ไม่กวาดพังตะกร้าพัง3 ใบ เออ โอ้ยเนาะ เบิดคำสิเว้า
นะ นาทีต่อไปก็ไปเก็บกกรักแม่ดาว
อ่ะนะแม่แม่ FC ก็โอ้โห24 ชั่วโมงคงไม่พอแล้วแหละ นะ หญ้าแปลงนี้นะแม่แม่ FC ก็ได้มาจากคะแนนที่เราไลฟ์ขายออนไลน์ นะก็ส่วนหนึ่งนำไปจ่ายเป็นมัดจำแล้วนะอีกครึ่งหนึ่งก็ รอจนเราตัดหญ้าหมด นะตอนนี้คะแนนก็ยังขาดอยู่เยอะเลยนะสำหรับแปลงหญ้า นะแม่แม่ท่านใดจะสมทบทุนแปลงหญ้าเพื่อน้องช้างเพื่อบ้านสามสาว นะก็กราบเรียนเชิญนะแม่แม่ FC ช่วยต่อชีวิตต่อลมหายใจให้ครอบครัว สามสาวดาวซิ่งนะควาญจอยก็ตกงานมา3 ปีเต็มแล้วนะแม่แม่ FC ก็อนาคต ยังมองไม่ออกเลยนะจะอยู่ยังไงกินยังไงนะก็กราบขอความเมตตาแม่แม่อีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณแม่แม่ทุกท่านที่เข้ามา รับชมคลิปนะคะเสียสละเวลาของแม่แม่ นะอันมีค่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านสามสาวด้วยนะคะก็จะสู้นะจนกว่าอะไรจะดีขึ้นนะแม่แม่ FC นะก็ขอให้น้องช้างได้มีอาหารที่ ดีทานให้อิ่มนะควาญจอยก็ สุขใจแล้วนะสุดท้ายนี้นะแม่แม่ FC ก็จะขออนุญาตจบไลฟ์ จบคลิปนะไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะกราบขอบพระคุณนะคะไปแล้วค่ะโอ้ย